สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เหยินสกอร์เปี้ยน Channel ครับผม วันนี้เราจะเดินทางไปที่เกาะช้างกันครับ
ครับผม
ไปไหนลง
ไปก่อสร้าง
เกาะช้าง เป็นงานอะไร
เป็นงานเลี้ยงขอบคุณลูกค้า
ครับ
ของศุภชัยการยาง
อืม
นะก็วันนี้ไปเลี้ยงกันที่เกาะช้างนะที่เอวารีสอร์ท
ครับ
นะครับผม
โอ้โหเพิ่ง
เออเพิ่งเพิ่งจะมาครั้งแรก
เพิ่ง ที่ไหน
เนี่ยก่อสร้างเนี่ย
เกาะช้าง
ก่อช้างไง
แล้วตอนนี้เรากำลังนั่งเรือเฟอร์รารี่อยู่นะครับ
เออ เฟอร์รี่เฟอร์รารี่มัน
ฮะ
เออเล่รถอี
รถ
เรือ
ดูบรรยากาศรอบๆเดี๋ยวให้ดูครับเออ
บรรยากาศที่กำลังนั่งเรือเลยเรือกำลังออก
โอ้โห ไปครับ
เกาะช้างเนี่ยถ้าเกิดเรามองไปถ้าตามระยะกิโล ตามถนนนี่ก็ประมาณสี่ห้าโลเนาะ แต่ว่าที่ถ้านั่งเรือมันจะไกลหน่อยเราจะอ้อมไปทางโน้นเลย
ใช้เวลาสามสิบนาที
เราจะอ้อมไปทางจันทบุรีวิ่งไประยองแล้วก็ย้อนมาเกาะช้าง
โอ้มันต้องหาเลยอ่ะ
ไปนั่งรถนั่งเรือเที่ยว
ครับผมโอ้โหเดี๋ยวให้ดูดูบรรยากาศ ดีมาก
เนี่ยดีมากครับ
ให้ดูบรรยากาศ
โอเค โอเคครับแค่
นี่เมืองไทยอีกที่หนึ่งที่น่าเที่ยวนะครับ
นี่ไง
นะเราต้องมาเที่ยวเมืองไทย
เที่ยวเมืองไทย
อย่าไปเสียตังค์ไปเที่ยวที่อื่น
เออเศรษฐกิจไทยจะได้ดี
เที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้
ไม่ไหนไม่รู้
จ้ะเดี๋ยวเจอกันใหม่
เออมาเจอกันใหม่
ครับผมตอนนี้เรามาอยู่กันที่ฟอร่าไอทะเล
ครับเป็นบรรยากาศที่
เป็นไง สวยงามนะวังเวงที่ไหน
วังเวง บรรยากาศที่ เปล่าเปลี่ยว โควิดเอาไปแดกหมดเลยครับแขก ธรรมดาที่เนี่ยเราเราดูแล้วนะมันเป็นสถานที่โอโถงจริงนะ
ใช่
แต่ช่วงนี้แขกไม่มียอมรับว่าตอนนี้เศรษฐกิจบ้านเรามันเป็นอย่างเงี้ยอันนี้เราไม่เห็นเลยนะ
แต่ว่าแต่บรรยากาศดีนะผมว่า
บูแต่สุดยอดเรื่องบรรยากาศนี่สุดยอดเลยเนี่ย
ไปพาพาพาไปดูพาไปดูไปดู
อืม
ไปดู
อันนี้ชายทะเลชายทะเลส่วนตัวเลยนะ
พระอาทิตย์กำลังตกดิน ถึงแล้วครับเดี๋ยวเราค่อยไปทำการแสดงนะครับเข้าไปอาบน้ำอาบท่าแล้วกัน แต่เราไปเล่นที่เอวานะแต่เราพักที่นี่
เดี๋ยวเราไปหาคนนวดแป๊บ
ครับ นวดแผนโบราณ บรรยากาศดีด้วยพระอาทิตย์กำลังตกดินเลย ดีครับดูดู
โอ้โหบรรยากาศนี่นานๆเราได้มารีแลกซ์อย่างนี้
ดูนู่นสาวๆเล่นเซิร์ฟกันนู่นโอ้โหบรรยากาศเป็นไงนู่นเล่นเซิร์ฟกันอยู่นู่น
ยอด
แจม โอ้บรรยากาศดีมากครับ
นี่เขาเรียกทะเลอ่าวไทยเนาะไม่ใช่อันดามันนะ
อ่าวอ่าวนี่อ่าวไทย
ถ้าเป็นถ้าเป็นอันดามันจะอยู่ภาคใต้นะ
สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
หัวใจมาฝากหากว่าเธอต้องการก็เก็บรักษา
ป๊าบ
ไว้ เพราะหัวใจดวงนี้ มีความรัก เพราะหัว
我爱你有多深，
ร้องกับผัว
我爱你有几分？我的心也真，我的爱也真，月亮代表我的心。你问我爱你有。
นับ ทุกท่านเอ่อชูแก้วในมือค่ะนับหนึ่งสองสามแล้วชัยโยพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสามชัยโยชัยโยชัยโย ชัยชัยชัย
ขอบคุณครับ
KINTO ร้อยล้านค่ะ
KINTO ร้อยล้านค่ะ เท่านั้น ขอบคุณค่ะเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลย
นี่นานๆ โอ้โห มันสุดยอดอลังการจริงๆ
เป็นไง
มันเป็นชายทะเลที่สวยงามมาก
เอาเสียงหมอปลาเอาเสียงหมอปลา
เออ วันนี้เรามานะมาชายทะเลเนี่ยมันสุดยอดจริงๆเลย
เอาครูปรีชา
อ่าจ้าความจริงก็คือความจริง เราอยากจะเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวไทยของเราทุกคนเนี่ย
มาเที่ยวนะ
ไม่ต้องไปเที่ยวเมืองนอก
เหรอ
บ้านเมืองเรานี่ก็น่าเที่ยวนี่ที่นี่เกาะช้าง โอ้โหบรรยากาศนานๆเราได้มาเนี่ยสุดยอดจริงๆ
ครั้งแรกนะเนี่ย
ครั้งแรกเลยเนี่ยมีทั้งเกาะแก่งเยอะแยะมากมาย และเป็นทะเลชายหาดที่สวยงามและสะอาดมาก
เอาเหรอเอามากันสองคนเหรอ
อะไรนะ
แล้วลุงไปไหน
อ้าวเมื่อกี้ก็ยังเดินอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
ลุงอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ที่หาดิ
ลุงนี่เฮ้ย
ฮะ
นู่น
โอ้เป็นแล้วนอน
ไปนั่งอะไรไว้ เป็นอะไรวะเขา
นอนสบายเลย
เป็นอะไรเขา เข้าไปถามเลยพี่เข้าไปถามเลย
ลุง ทำไมไม่เดินเที่ยวเขาเป็นไร
เป็นอะไรมองอะไร
โอ้ดูคลื่นลูกใหม่นี่เนี่ยมันแรงกว่าคลื่นลูกเก่าอีกเนี่ย
ฮะ
คลื่นลูกใหม่แรงกว่าคลื่นลูกเก่าอีกดูดิ
เออนะ
เออ
โอ้โห
กูอยู่เฉยๆนอนเฉยๆนี่ก็กระหน่ำเข้ามากระหน่ำเข้ามาดูดิเนี่ย
เออเขาก็นำมาขึ้นลูกใหม่มาก็นำก็มาหลุงก็ไปสิ
แรงเกิน
ฮะ
มันแรงเกิน
อ้าวมันก็ว่าแล้วมันพอมีพายุขึ้นมาเนี่ยมันก็แรงต้านมันเยอะไง
อืมไปดีกว่ากู
ฮะ
ไปดีกว่า
เอายอมแพ้แล้วเหรอ
เดือนหน้าเดือนอะไร
เดือนตุลา
เขาจะไปแล้วเหรอ
ฮะ
เดือนหน้าเดือนอะไรนะ
เดือนตุลา
จะไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
บ๊ายบาย
เพราะอะไร
ก็ตุลา
ดูที่หนึ่งตุลาก็ต้องไปแล้วคลื่นมาอย่างนี้
โอ้
อ่า
คนบ้าแล้วกลัวยันคืน
ครับตอนนี้เราเดินทางกลับกันแล้วนะครับผม ไปไป เป็นไง
ฮะ ก็พอดีมาคุยกับน้องเขาเขากัปตันเรือ
น่ารักน่ารัก
น่ารักมากนิสัยดีด้วยบอกแล้วเดี๋ยวมามาจังหวัดตราดเนี่ยนะมาจังหวัดตราดมาเกาะช้างมาเจอน้องเขาได้เลย
นี่ท่าเรือท่าเรือ
นี่ก็เรียกท่าเรืออะไรนะ
เซ็นเตอร์พอยต์พี่เซ็นเตอร์
เซ็นเตอร์พอยต์นะ
เซ็นเตอร์พอยต์ใช่ไหมเขาบอกมาเที่ยวที่เนี่ยมีเดี๋ยวจะหาที่พงที่พักให้
ใช่ตอนนี้
เออ
ตอนนี้มันก็แย่บ้าน
โควิดแย่พี่เป็นไงบ้างโควิด
แย่ โอ้ยโควิดในงานงานพี่นะคืนเยอะมาก
โอ้
เศรษฐกิจไม่ดีตอนนี้
ผมว่าแย่ลูกค้าไม่ค่อยมี
เนี่ยนะ
ครับลูกค้าไม่ค่อยมีเลยตอนนี้แย่ท่านนายกก็ไม่เคยมาดูเลยเรือซื้อแต่เรือดำน้ำครับเรือดำน้ำไม่เคยมาดูเลยว่าประเทศเป็นยังไงบ้างอะไรเป็นยังไงบ้าง
เออ เออจะซื้อเรือดำน้ำอย่างเดียวเลย ถามจริงๆชอบไหมนายกนี่ชอบไหม
โอ้ไม่ชอบเลยพี่ไม่ชอบเลย
ไม่ชอบเลยนะ
ใช่
โอ
มัน้จะซื้อแต่เรือดำน้ำไม่เคยเห็น
ไม่ชอบเลยจะพูดอะไรถึงนายกพูดไปเลย
โอ้ยซื้อทำไมนักเรือดำน้ำมาจ่ายให้ประชาชนเนอะ
โอ้ตอนเจอถามเลยนะ
เจอถามเลย
ว่าซื้อเรือดำน้ำทำไม
ใช่ใช่
ทำไมไม่ซื้อเรือเฟอร์รี่ข้ามฝั่ง
ใช่ใช่
เออซื้อเรือดำน้ำมันเปลืองสองสามหมื่นล้าน
โอ้ยเอาเงินที่ไหนนักหนา
เอาเงินใช่
โอ้สวัสดีครับท่านนายกโอ้ครับผม โอ้ท่านนายกโอ้ซื้อไปเลยครับเรือดำน้ำซื้อสี่ห้าลำไปเลยครับ
ว่าเลย
มีมีคนขับไหมเดี๋ยวผมไปช่วยขับโอ้ซื้อไปเลยนะครับ
ไปแล้วแยกย้ายไอ้นี่ก็ล่อน ด่าเขาอยู่แม็บแม็บ
กูได้ยินด่าอยู่นี่
ครับผมตอนนี้เราเดินทางกลับกันแล้ว
ตอนนี้เรากำลังนั่งเรือเฟอร์รารี่
เฟอร์รี่
ครับ
เรือเบอร์รี่
เฟอร์รี่มันรถ
เออ
เดินทางกลับแล้วโอ้โหบรรยากาศดีนะ
โอ้ไม่น่าเชื่อบรรยากาศสุดยอดฝนไปปล่อยอากาศอากาศเนี่ยดูอากาศ
ดู ขาว
ดูเนี่ยหมอก
ของคนขาว
สุดยอด
คันสุดท้ายบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่เกาะช้าง บ๊ายบายโอ้โห
ใครมีครอบครัวมีเด็กมีกิ๊กพามาเที่ยวนี่ได้เลย หรือใครมีหนี้มีสินนะ
หนี
หลบ
หนี
มาเนี่ย
มันหลบที่นี่ได้เลย
มาอยู่นี่ได้เลยปลอดภัยรับรอง
แต่ไม่ทันแล้วเจ้านี้เขาก็มาอยู่นี้ทีนี้มึงหนีไม่ได้แล้วกันเนี้ย
ปิดเกาะนะ
ทีนี้ติดเกาะวนกันอยู่ในเกาะ
พ่อเลย
ขอบคุณพี่ขาวขอบคุณพี่ขาวหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณเฮียขาว
ขอบคุณพี่ขาวขอบคุณ
ครับ
สุภชัยยาง
สุภชัยการยาง
ครับ
ยางยางยนต์ปะ
หรือว่ายางยนต์การยางอันเดียวกันนะแล้วก็
ยางยางยาง
ขอบคุณมิสเตอร์สตีฟด้วย
เอ่อมิสเตอร์ตีฟนะที่ให้ความดูแลพวกเราเป็นอย่างดีเลยนะ
ยางอะไรนะยี่ห้ออะไรเคนโตะ
อ่ายี่ห้ออ่ายี่ห้อเคนโตะ
อ่า
ชินโตะ
คินโตะคินโตะนี่ใช้เป็นยางใหม่ที่คุณภาพสุดยอดมาก
คินโตะ นะนะ
นี่ผมกลับไปกลับมากลับไปจะไปเปลี่ยนละ
คินโตะ
เดี๋ยวไปหาพี่ขาวได้
อ่า
นะ
คินโตะนี่เป็นยางใหม่นะแต่เขาบอกว่าทนทานเลย
ใช่
ผมกลับไปจะไปเปลี่ยน
เปลี่ยนยาง
เปลี่ยนนี
เปลี่ยนรถ่เลยพี่รถเปลี่ยนรถเลยรถซื้อมาสามปีไม่เคยได้หยุด
ขับเหรอ
ไม่เคยได้หยุดซ่อม
ซ่อม
รถบ้าเลยหมาเห่าก็เครื่องดับ ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปเสียกลางถนนเดี๋ยวไปเสียจนนั่นแหละ
รถดังทั้งคันไม่ดังอยู่สองอย่างแต่กับวิทยุ
อะไร <laughs> โอเคครับผมอ่าเดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้า
โอ้ยใหม่นะโอเคนะ
จ้าจ้า
อ่ะลาก่อนเกาะช้างเดี๋ยวมาใหม่บ๊ายบาย
บาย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  ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ้าบ๊ายบายปูนปูน